รู้สึกว่าเออเป็นผู้มีภูมิความรู้ อาทิตย์เป็นมิตรกับครู จันทร์โฉมตรูคู่พุธนงเยาว์ ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา ราหูกับเสาร์เป็นมิตรแก่กัน นะครับคู่มิตรแปลว่าช่วยเหลือกัน นะครับ ถ้าดาวที่เป็นคู่มิตรกันจะเอื้อเฟื้อจะช่วยเหลือจะช่วยกันพยุง นะครับไม่ให้ตกต่ำให้รอดพ้นนะครับเสริมให้ดียิ่งขึ้น นะครับว่ามิตร นะครับ โอเค คู่ธาตุ คู่ธาตุแปลว่าธาตุเดียวกัน คู่ธาตุไฟ ตำรามีแล้วเนาะ ก็คือ อาทิตย์กับเสาร์เห็นไหมครับ คู่ธาตุไฟ นะครับ อ่าคู่ตัดไป คู่ธาตุดิน จันทร์กับพฤหัส เห็นไหมครับดูที่เส้นกันนายโยง นะครับ คู่ธาตุลมก็ได้แก่อังคารกับราหูเป็นคู่ธาตุลม แล้วก็คู่ธาตุน้ำก็ พุธกับศุกร์ นะครับคู่ธาตุธาตุเดียวกันนะครับ ก็คือเกื้อกูลกันเสริมกัน นะครับให้มั่นคงยิ่งขึ้น นะครับ แล้วถ้าดาวที่เป็นคู่ธาตุ ไปอยู่ในราศีธาตุ ด้วยแล้วเนี่ยนะครับจะเรียกว่าคู่อาศีติธาตุ จะให้คุณกับเจ้าชะตา มาก นะครับ เช่นถ้าเกิดว่ามี พุธกับศุกร์ไปอยู่ที่ราศีมีนธาตุน้ำ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับก็จะเสริมดวงชะตาในเรื่องนั้นๆเนี่ยให้โดดเด่นให้ดียิ่งขึ้นไม่ให้ตกต่ำ นะครับไปเป็นธาตุเดียวกันให้เกิดความมั่นคง นะครับ โอเคนะครับเรียกว่าคู่ธาตุ นะครับแล้วถ้าธาตุเดียวกันไปอยู่ในราศีธาตุ อ่ะอันนี้ธาตุของดาว จำได้มีนักศึกษาเคยถามนะครับ แล้วธาตุของราศีเช่น ยกเป็นตัวอย่างเนาะ อ่ะคู่ธาตุไฟกันเนี่ย อ่า อาทิตย์ กับเสาร์คู่ธาตุไฟ ไปอยู่ในราศีธาตุไฟ นะครับอยู่ในราศีธาตุนะธาตุไฟ อ่าอันนี้น้ำนะ อันนี้ลม อันนี้ดิน อ่าถ้า จันทร์กับพฤหัส ซึ่งเป็นดาวธาตุดินด้วยกัน นะเรียกว่าคู่ธาตุไปอยู่ในราศีธาตุดินเนี่ยเรียกว่าอสีติธาตุ อันนี้ก็อสีติธาตุนะครับ โอเคไหมครับอาธาตุลม อย่างเงี้ยนะครับไปอยู่ในราศีธาตุลมดาวธาตุลมไปอยู่ในราศีธาตุลม ดาวธาตุน้ำ ดาวธาตุน้ำ ไปอยู่ในราศีธาตุน้ำ เรียกว่าเป็นคู่อสีติธาตุ อย่างนี้เป็นต้น หรือว่า ในดวงเมืองเนี่ยนะครับ ดวงเมืองประเทศไทยเนี่ย พุธกับศุกร์เนี่ยอยู่ในราศีธาตุน้ำเนี่ยนะครับดวงเมืองถึงได้มีความแข็งแกร่ง เรื่องดวงเมืองก็จะสอนให้ด้วยนะครับเอาไว้ทีหลัง โอเคนะครับ ถัดไป เดี๋ยวจะลายตา คู่ศัตรู ทะเลาะเบาะแว้งหักล้างนะครับสร้างความเสียหาย อังคาร ไปเจออาทิตย์อาทิตย์หัวแตกจำได้ไหมนะเขาเรียกว่าคู่ศัตรู ในตำราท่านก็แต่งไว้เป็นก่อนว่า อาทิตย์ ผิดอังคาร อาทิตย์ผิดอังคาร พุธอันธพาลวิวาทราหู ศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรู จันทร์กับครูเป็นอริแก่กัน เดี๋ยวค่อยว่านะจันทร์กับครูเนี่ย เห็นไหมครับตกลงจะเป็นคู่ธาตุหรือคู่ศัตรู โอ้เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ วิพากษ์วิจารณ์เสวนากันมากเลยในวงการโหราศาสตร์ นะครับ อาจารย์ก็จะบอกว่านะครับ ถ้าเป็นคู่อสีติธาตุเนี่ยยังไงก็ดี นะครับแต่ถ้าเป็นคู่ธาตุ ทั่วๆไป นะครับ แต่ไปอยู่ในภพที่เสีย นะครับ ก็เรียกว่าเป็นคู่ศัตรูกันไปโดยปริยาย นะครับ ฟังไปก่อนละกันนะครับ เพราะนักศึกษาจะเรียนองค์ประกอบของเรื่องของโหราศาสตร์ไทยยังไม่ครบสักเท่าไหร่ นะครับ ให้รู้ว่า จันทร์กับพฤหัสเนี่ยเป็นได้ทั้งคู่ธาตุและคู่ศัตรูด้วย นะครับ จันทร์กับครูเป็นอริ แก่กัน นะครับ คู่ธาตุคือดาวจันทร์กับดาวพฤหัสเป็นคู่ธาตุดิน แต่ดาวจันทร์กับดาวพฤหัสเป็นคู่ศัตรูในตำนานนิทานชาติเวร เห็นไหมครับ โอเค ถัดไปคู่สมพล สมพล ก่อให้เกิดความแข็งแกร่งสมพลเนี่ยแหละสมพลกำลัง ทำให้เกิดกำลัง นะครับ และกำลังในที่นี้นะครับก็หมายความว่า เมื่อกำลังดาวทั้งสองดวงมารวมกันแล้ว มีกำลังเท่ากับยี่สิบเจ็ด กำลังดาวอาทิตย์กำลังเท่าไหร่ครับ ทบทวนไปด้วย
หกครับ
หกค่ะ
อ่าหก จันทร์เท่าไหร่ครับบอกเลยครับ
สิบห้าครับ
สิบห้า
สิบห้าอังคารแปด
แปด
แปดค่ะ
พุธสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
เจ็ด
เสาร์ครับ
สิบ
สิบ พฤหัสสิบเก้า
สิบเก้า ราหูสิบสอง
ราหูสิบสอง อ่าศุกร์ยี่สิบเอ็ด
ศุกร์ยี่สิบเอ็ด
นะเวลาไปไหว้พระราหูเห็นไหมครับ เขาก็จะแนะนำ อ่าให้ ไหว้ ของสิบสองสิ่งหรือว่าแปดสิ่ง แล้วแต่เขาจะบอกเราใช่ไหม อยู่ที่ไหน ราหูนี่อยู่ไหนมีวัดไหนบ้าง เห็นไหม อ่ะโอเค คู่สมพลเนี่ยนะครับ ให้พิจารณาว่า กำลังดาวสองดวงรวมกันแล้วเท่ากับยี่สิบเจ็ด นะครับฉะนั้นมาดูนะครับเริ่มที่อาทิตย์ อาทิตย์มีกำลังหก นะครับรวมกับอะไรได้ยี่สิบเจ็ดครับ
ศุกร์ครับ
ดู ขีดลงมาตรงๆอย่างนี้เห็นไหมครับ รวมมาสู่เป็นยี่สิบเจ็ด ก็เรียกว่าเป็นคู่สมพล เกื้อกูลกัน นะครับ ให้กำลังให้ความเข้มแข็ง นะครับ เรียกว่าดีแล้วกันนะครับคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลให้แปลว่าดีไว้ก่อน นะครับจะได้ง่ายขึ้น ถัดไป จันทร์มีกำลังสิบห้ารวมกับกำลังดาวอะไรได้ยี่สิบเจ็ดครับ
ราหูครับ
ราหูดีมาก ก็ลากเส้นมา อ่า ถัดไปอังคารกำลังแปดรวมกับ กำลังดาวอะไรครับ เป็นยี่สิบเจ็ด พฤหัสใช่ไหมครับ
อาภัพ
อ่าก็ลากเส้นมา ตรงเฉียงเฉียง อ่า พุธมีสิบเจ็ด รวมกับเสาร์อีกสิบเป็นยี่สิบเจ็ดก็ลากตรงมา ขีดตรงเฉียงเฉียงขีดตรง เนาะ <laughs> จำภาพก็ได้ นะครับโอเค อ่าแล้วนักศึกษาไปอ่านเอานะ อ่านี่ก็บอกไว้แล้วอาทิตย์เป็นมิตรกับครู จันทร์สมตัวคู่พุธนงยาวสู่ปากหวานนะคะรับเมาราหูกับเสาร์เป็นมิตรแก่กัน นะครับ ถ้าอยู่ด้วยกันหรือสัมพันธ์กัน นะครับมีนักศึกษาก็ถามมาแล้วนะครับถ้า สัมพันธ์กันในเชิงมุมเช่นเล็ง อะไรก็แล้วแต่ถ้าอยู่ด้วยกันเรียกว่ากลุ่ม นะก็เรียกว่าเป็นคู่ดาวกันก็ได้ นะครับ โอเค นักศึกษาก็อ่านเพิ่มนะ จะได้ไม่เสียเวลามาก นะแล้วก็มีรูปเป็นตัวอย่างเห็นไหมครับ คู่มิตรที่ช่วยเหลือกันนะครับ สุกปากหวานอังคารรับเอาเห็นไหมครับ อย่างนี้เป็นต้นอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย ไปอ่านแล้วกันนะครับ ก็จะผ่านไปนะครับ จะได้ไม่ไม่ช้า แล้วตอนนี้ถ้านักศึกษาไปอ่านตำราติดขัดตรงไหนก็ถามอาจารย์ได้ตลอดนะครับ อย่างที่นักศึกษา ได้ถามมานั่นแหละอาจารย์ตอบให้ทุกคำถามนะครับ <coughs> คู่ศัตรูก็ว่าไปขัดแย้งแตกแยกพลัดพรากระทมขมขื่น ทำลายการปฏิเสธต่อกัน ก็ว่าไปตามนี้นะครับ เพราะมาจากตำนานนิทานชาติเวรนั่นแหละด้วยนะครับ ข้อต้องจำการแสดงความเป็นศัตรูต่อกันจะเกิดขึ้นเมื่อร่วมราศีเดียวกันหรือมีมุมสัมพันธ์ต่อกัน เห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นโยกตีโกนจตุโกนเล็งอะไรก็สุดแล้วแต่เดี๋ยวค่อยเรียนกันนะครับก็เรียกว่าสัมพันธ์ถึงกันนะครับ อันนี้ก็ไปอ่านแล้วกันนะครับว่า มีข้อยกเว้นอยู่บ้างนะครับ คือ อาทิตย์เนี่ยนะครับมีตำแหน่งเป็นมหาอุดอังคารมีตำแหน่งเป็นเกษตร ก็จะไม่ยุ่งต่อไม่ไม่หักล้างไม่ทำลายกันไม่ยุ่งกัน นะครับ อ่านนักศึกษาไปอ่านแล้วถ้าติดขัดก็ถามมาได้นะครับ ส่วนพวกนี้เป็นตำราของอาจารย์อรุณลำเพ็ญ นะครับอรุณลำเพ็ญเนี่ยนักศึกษาสามารถดาวน์โหลดได้นะ ใน จะเขียนบนกระดาษไว้ให้ อาจารย์อรุณลำเพ็ญ เขียนดีมากนะครับ สอนทางไปรษณีย์ นะครับตำราท่านจะมีอยู่สองเล่มนะครับ ดาวน์โหลดได้ฟรีในอินเทอร์เน็ต พิมพ์คำว่าอรุณลำเพ็ญเข้าไปแล้วกัน นะครับอรุณลำเพ็ญ พูดธาตุก็ว่าไปแล้ว คู่อสีติธาตุอ่านะครับอย่างที่ว่าไปเมื่อกี้นี้นะครับ คู่อสีติธาตุก็คือคู่ดาวที่สถิตอยู่ในราศีธาตุเดียวกัน
เอ่อขอสอบถามครับอาจารย์ถ้าอสีติธาตุเป็นกลางธาตุกับปลายธาตุนี่จัดว่าเป็นอสีติธาตุไหมครับ
เป็นครับเป็น
ครับผมมากครับ
นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยก็ธาตุไฟทั้งหมดเห็นไหมครับ อ่าเนี่ยกลางธาตุปลายธาตุเห็นไหมครับ อ่ะนะครับศึกษาอ่านเพิ่มเติมนะครับ ผู้สมพล ก็จะบอกว่ามีรูปให้ดูด้วยนะครับ อ่าตอนนี้พอข้อสัมพันธ์คู่อื่น นะครับอ่านักศึกษาก็ต้อง ฝึกจำเอานะครับไม่มีกรให้ท่อง นะครับ ว่าว่าเช่น อาทิตย์สัมพันธ์กับจันทร์อาทิตย์สัมพันธ์อังคารอาทิตย์สัมพันธ์กับพุธ อะไรพวกนี้นะครับ เอาว่าเป็นแนวคิดส่วนจะดีจะร้ายเพียงไรไม่ต้องดูในดวงนะครับต่อไปคู่ว่าเมื่อสัมพันธ์กันแล้วนะมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร นะครับ อาทิตย์อังคารจริงๆแล้วเป็นในคู่ศัตรูด้วยซ้ำใช่ไหมอาทิตย์กับพุธคู่ร่วมวิชาการเขาว่าอาทิตย์กับพุธคู่กันในดวงใครก็จะสติปัญญาดีอะไรต่ออะไรนะครับ ถ้าพุธเรื่องการติดต่อก็จะมีการประชาสัมพันธ์ติดต่อสัญญาอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับ เราก็ต้อง พยายามสังเกตนะครับคำแปล มาจากต้นทางใน keyword ที่ว่านั่นนะ นะครับแล้วก็เอามาผสมผสานอย่างไร นะครับออกมาเป็นคำพยากรณ์แล้วก็ไม่ได้จำเป็นต้องตามนี้เสมอไป นักศึกษามากนะนักศึกษาอาจจะ คิดถึงความหมายของคำพยากรณ์ไปตามความหมายที่นักศึกษาเข้าใจเนี่ยใช้ได้ นะครับไม่มีข้อจำกัดนะครับเรื่องการแปลความเนี่ยนะครับก็จะดึงมาจากไอ้คำที่สำคัญที่ว่านั่นแหละนะครับเอามาผสมนะครับแล้วก็ยังต้องพิจารณาเรียกว่าอยู่ในจุดที่ดีหรือจุดที่เสียอีกต่างหากใช่ไหมครับตามที่อาจารย์อธิบายไป ฉะนั้นเนี่ยนะครับพวกนี้ใช้อ่านได้ทั้งนั้น นะครับ ตรงไหนอ่านได้อาจารย์ก็จะ